ชีวิตทุกคนช่วงระหว่างการเดินทางมาบ่ว่าเกิดปัญหาอะไรบางครั้งอาจจะเกิดขึ้นเพราะคนตรงกันข้ามหรือเกิดขึ้นเพราะตัวเองนะคะเรามาแก้ไขสุดของสุดหัวใจพอเราแก้บ่ได้เราก็ต้องเคลียร์ตัวเองถ้าการที่เราทนอยู่แล้วบอกว่าเขาผิดเออเราทิ้งเขาไม่ได้และเราเคลียร์ไม่ได้ความทุกข์ก็จะตกที่เราเพราะฉะนั้นไม่ต้องโทษใคร นะฮะอ่ามันร่วมด้วยช่วยกันทั้งสองฝ่ายแต่การที่เราจะเลือกแก้ไขปัญหานะคือการยืนหยัดเป็นตัวตนของตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นและสร้างคุณค่าให้กับตัวเองเพื่อให้คนรอบข้างมีความรักนะฮะความนับถือในการกระทำอันนี้คือปัจจัยสำคัญนะของชีวิตคนเราบ่มีผู้ใดดีพร้อมอืมผิดแล้วก็เพียงแค่แก้ไข นะประสบการณ์ชีวิตมันทำให้เราเติบโตอันเนี้ยชัดๆเลยนะกับการพูดคุยกับชีวิตในต่างแดนนะฮะอืมเราไปพึ่งพาใครตลอดปีตลอดไปมันไม่ได้อ่าบุญวาสนาเราไม่ได้ดีอย่างนั้นในเมื่อเราเจอความผิดพลาดของตัวเองพอเราลุกขึ้นมายืนหยัดได้ด้วยตัวเองมีงานทำมีเงินเป็นของตัวเองนะมีคุณค่าสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเองโอ้โหโคตรภูมิใจเลยนะสาวแม่นบ่ ภูมิใจคักสุดท้ายคำพูดหนึ่งที่จะออกจากตัวเราว่าเออขอบคุณนะขอบคุณปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะวันนี้นะมันเป็นบทเรียนทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงวิธีทำนะการเดินทางของชีวิตและการกระทำและรอบคอบกับตัวเองมากขึ้น นี่คือปัจจัยที่ทุกคนต้องหาให้เจอพี่น้องแม่นบ่เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเรามันเป็นบททดลองอืมให้ตัวเราใจเราแกร่งขึ้นเปลี่ยนแปลงปรับตัวเองได้มากขึ้นค่ะสาวเว้าแล้วก็ไปสู้ๆกันต่อนะจ๊ะ